ไปดิ
อย่าหาทาง เอาด่านเมื่อกี้เลยนะจะได้เข้าใจง่ายๆ
เออ
เอา ฮาแล้วกัน
หาเลยเหรอ
ก็เตรียมของเต็มที่นะ
ไปแคร์ ยิงหัวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
แบบกาไปลุยว่างั้นเนี่ยโอ้คืออะไรก็ใส่ให้มันเต็มตัวไปเลยพี่อาร์ต
เกาะต้องใส่ด้วยเหรอ
ไม่ต้องใส่ ใส่ดิมันไม่
ใส่อันไหนอะ
เร็วนะ
อ๋อใส่ได้อย่างละตัว
เกาะมันมีหลายแบบเนอะ
armor ใส่เกาะอันใหญ่สุดแล้ว
อันสุดท้าย อันสุดท้ายดีสุด
ใส่แล้วดีป่ะ
พร้อมยัง
พร้อม เกาะเต็มตัวขนาดนี้
มาถึงก็ใส่หน้ากากยิงเลย
Okay, crew. This place has a ton of display cases.
หน้ากากแล้วยิงอย่างเดียว ใช่ไหม
Smash and grab style. Fill those loot bags to the brim.
โอเค
Okay, time for a jewelry hit. We need a
I'll wait for you here. Don't take too long.
เดี๋ยวจะอธิบายก่อนก่อนใส่อย่าเพิ่งใส่
Okay, time for a smash and grab.
Object ก็คืออันเดิมแหละเรียก skill and secure the jewelry เห็นป่ะ ก็คือ ต่างจาก stealth คือว่า stealth มันต้องค่อยๆเข้าไปใช่ไหมแต่เนี่ยมันบุกไปตรงๆเลยคือพังทุกอย่างแล้วก็เอาของขึ้นมา ส่งรถให้เร็วที่สุดแล้วเราก็หนีเข้าใจป่ะ
โอเค ไปยิงตำรวจข้างหลังก่อนป่ะ ยิงยามข้างหลังก่อนป่ะ
เดี๋ยวมันมาเองไม่จำเป็นเราเข้าหน้าร้านเลย
เข้าหน้าร้านไปรอ
Please keep all subjects in check.
ห้ามยิงใครนะ
ยิงคนบริสุทธิ์ห้ามยิงคนบริสุทธิ์มันจะเสียเงินเยอะ
The display cases are smashable.
I'll wait.
เอายังไง
โอเค
I'll be your backup plan.
ใส่หน้ากาก นะ
เอาใส่เลยใส่เลย
Please be advised.
ยิงเลยยิงยามไม่ก่อนเลย
Not intended for
Everybody get down! On the ground.
ฮะ
And stay there! Down on the ground.
เล็งคนใช่ป่ะ
On the ground, people! On the ground.
มัดมือด้วยพี่
ฮะมัดยังไง
เอาแล้วตำรวจจะมาแล้วทุบของทุบของเลยพี่
I hear them.
ทุบยังไงทุบยังไง
Stay down. Yeah,
Back to the car, people.
ทุบตัวอะไร
No, don't.
Cops in 20. Gear up.
Like a fucking rabbit.
ได้ใส่กระเป๋ามาโยนไปที่หน้าร้าน
I'll come back in a few.
Here they come.
คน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 
Shut.
The fuck up.
เอาให้หมดนะเอาให้หมดเท่าที่เราทำได้นะ เอาเยอะที่สุด แต่อย่างน้อยต้องมีกระเป๋าอย่างน้อย แต่ถ้ามีเกินไม่เป็นไรก็ดีนะ เหลือเป็นโบนัสแทน
Jack it! Follow me now.
They sent in an extraction team to free the civilians. Easy on the triggers with civilians around. It gets expensive real fast.
เวลาที่ตู้เซฟอะมัน ถ้าเป็นแบบทีโค้แบบเราไม่มี skill ตู้เซฟยันเราจะได้แค่นี้สว่านเจาะใช่ไหมสว่านเจาะ แต่ถ้าบางคนมันมี skill อย่างเงี้ยมันสามารถแบบ สะเดาะเคราะห์ได้เลยอะ ไม่ต้องใช้สว่านเจาะแล้วเงียบเลย
พูดอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
เสียงเกมเข้าไปแล้วเหรอวะ
On the ground! Hands up, you bastard! Lay down!
เออ แป๊บนึง
Face down!
มันจะมีพวก enemy พิเศษนะระวังด้วยนะ พวกนี้มันโหด พวกนี้ธรรมดา
Shield is down! Get on the ground! On the ground!
No place for it.
เพลงก็เออจ้ะ
แต่ enemy พิเศษ
ระเบิดเตีย
โอ้ยเชียร์รถไม่ย้ายไปดูเลย
หมดว่ะมีกระสุนหมดด้วยเหรอ
มี ผมมีกระสุนนี่พี่อาร์ต มีกระสุนนี่ตรงพื้นนี่ พี่ยกระสุนอยู่นี่เนี่ยตรงพื้นเนี่ย
Get down! Down!
เชื่อเชื่อเชื่อ เรื่องพวก
เอาเผาของมาเลยพี่
Careful now. Watch where you're shooting.
ว่าทำไมสว่านเสียงง่าย
โดนไฟช็อต โดนไฟช็อตโดนไฟช็อต
โดนช็อตเลย
Taken care of!
โดนไฟช็อตด้วยหงิกเลยมือ
มีเยอะโอ้มีเยอะนี่อีกมีแค่เบาๆนี่แค่นั้น
Glad you guys weathered that storm. It sure was rough for a while. But recess is over, fellas. Let's get back in business.
I spotted a shield!
ย้ายกระเป๋าหลังพี่โยนใส่รถเลย
Plenty for Vlad. Isn't enough for us? Your call.
เนี่ยป้าป้าป้า
Check your six.
ย้ายเลยเสร็จแล้ว
Tougher SWATs are rolling in.
ย้ายมานี่ เลย
As soon as we have everyone here, we're gone.
I didn't team up to lose.
มาเร็ว
The drill seems to have jammed again.
เออ
โอ้โหระทึก
The owner of this store will have a month of insurance
เนี่ย ประมาณเนี้ย
ระทึก
ประมาณ นี้แบบ
paperwork to do. Nice take, boys.
เดี๋ยวปิดลำโพงก่อนแป๊บ
Back to the house.
เสียงมันเข้ามาในไม้ป่ะ
เสียงอะไร
ผมฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ใช่ วันนี้เกียใส่หูฟังบีบหัว ไม่ค่อยดีอยู่ เดี๋ยวใส่หูฟังให้เพิ่ม
ไอตูนงอแงแล้วเดี๋ยวเล่นอีกเกมป่ะ
โอ้ ดีขึ้นป่ะ
เสียงบูมมาละ
อ่า
ก็ดังขึ้นมานิดนึง ซ้ายล่างคือตังใช่ป่ะ
ปกติใส่หูฟังแล้วเนี่ยปิด
ซ้ายล่างคือตังเรา
ลำโพงก็นะ
แล้วที่เป็นดอกจิกอะ
ใช่ ดอกจิกหมายถึง point
เอ้ยเขาเรียก
ที่เอาไว้ up skill อ่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกโพดำดิโพดำ point 20
เออ อุ้ย up skill ไม่อธิบายยากนี่ไงตู้เซฟโอ้โหเหี้ยได้แล้วกู
เฮ้ยบุมได้ตู้เซฟ อุ้ย
โอ้โห นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาไปเปิด
ตู้เซฟอ่ะ
แล้วมันจะเป็นพวกปืนอ่ะเอาไปขายได้ เอาไปขายให้กับพวกฝรั่งอ่ะเอาไปขายในตลาดอ่ะมันจะได้เป็นเงินจริง
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับของมันจะมีระดับ
อืม
rare ด้วยนะ
อืม
แพงสุดคือสีทองสีทองนี่เป็นพันเลย บางคนแม่งขาย5-6 พันเลยพี่อาร์ตแล้วแม่งขายได้ด้วยนะ รองลงมาคือสีแดงเป็น epic epic นี่ก็แพงเหมือนกันขึ้นอยู่กับอาวุธนั้นนะถ้าอาวุธนั้นเป็นที่ยอดนิยมนะเหมือนเกม CSGO อะ CSGO มันจะมีการขายแบบนี้เหมือนกัน ถ้าอาวุธไหนถ้าเราได้อาวุธยอดนิยมมาแล้วมันอยู่ใน rare ที่ดีอ่ะ มันจะขายได้แพงมาก แบบ King of the Kill นี่ราคาแม่งชิดซ้ายไปเลยคนละเรื่องเลยคนละมิติเลยอ่ะ เออ แหม่
นี่นี่เอง
อยากจะบอกว่าเล่นมา 2-3 วันนี้เพิ่งจะได้เป็นของที่สองนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวรีบไปเกมหนึ่งปะ เดี๋ยวตูนมันร้องไห้
ไอ้ตูนมันวันนี้วันเสาร์แม่มันเล่นแม่เล่นดนตรีเหรอ
ก็ผับปิดหมดเลย ร้านเหล้าปิดหมดเลย
อ๋อเออว่าผมลืมไปนี่หว่ามามันก็หยุดอยู่บ้านแล้วใช่ป่ะ
มาร์กอะ
เออ
มาร์กก็เปิดร้านขายข้าวปกติไง
อ๋อแต่ว่าไม่มีดนตรีใช่ไหม
ใช่ใช่ไปเลยเลือกอีกสักแมตช์หนึ่งปะ
มาอธิบายเรื่อง skill ก่อน
เออ
แกเข้าไปในหัวข้อ inventory
เออ inventory มาดูกันเรื่อง skill
ดูตรง ใช่ <coughs> ดูตรง skill เห็นป่ะมันจะมีหัวข้อ5อันเห็นป่ะมันจะมี
อ่ะ
Mastermind Enforcer Tactician Clone แล้วก็
เดี๋ยวหัวข้อ5อันอยู่ตรงไหนวะ
Fugitive ข้างบนหน้ามองไม่เห็นจริงเหรอ
skill
skill มองลงมาเห็นคำว่า Mastermind ไหม
ที่อยู่ใน inventory อ่ะ
พอ inventory เข้าหัวข้อนี่ก่อน skill ก่อนหัวข้อ skill อ่ะ
skill โอเค equip and skill ใช่ไหม
เข้าหัวข้อ skill จะเห็นหัวข้ออีก
อะไร วะ
เห็นป่ะที่มันเขียน Mastermind Enforcer โอ้โห
skill เจอแล้ว มา Mastermind เออ
เห็นป่ะเนี่ยมันจะมี 5 สายการเล่น
อ๋อ
คือแต่ละสายเราสามารถนำมาผสมผสานได้อะ คือ level max ที่100 level max ที่100เราจะมีแต้มทั้งหมด120แต้ม
อืม
120แต้มเนี่ยเราจะมา mix มาผสมผสานการเล่นในสไตล์ของเราอะเอา 5สายมาผสมในแบบ
อืม
มาแปลเป็นรูปแบบในการเล่นเฉพาะตัวของเราอะ
อืม
มันเลยทำให้การเล่นของทุกคนอะที่เล่นเกมเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
มันจะเก่งไม่เหมือนกัน
เออ
เออมันจะเก่งไม่เหมือนกันเข้าใจไหม
แล้วแต่ใครถนัดอะไรประมาณนั้น
เออมันจะเก่งไม่เหมือนกันคือมันจะเก่งกันทุกคนแต่ว่ามัน
ก็รู้สึกเท่าที่ดูนี่จะมี
จะเก่งกันคนละด้านอะ
medic ด้วยก็คือพวกสายรักษา controller สายจับเป็นตัวประกันใช่ไหมเข้าใจถูกไหม sharpshooter ก็น่าจะเป็นพวกสายโจมตีน่าจะเป็นสายพวก
เออมาขึ้นมา ใช่ใช่ แบบพวก
offer
snipe อะ
อืม
พวก snipe พวกยิงแบบ single shot อะ
อ่าโอเคพอ เข้าใจ
single fire แบบนั้นอะ เออ Enforcer นี่ก็เป็นแบบสายบู๊อะ แบบสายลุยอะ ชุดเกราะที่ดีที่สุดอยู่ในหมวดแท้ง หมวดแท้งอยู่อันบนสุดที่มันเขียนว่า Iron Man อะ
อืม
ชุดเกราะที่ดีสุดอยู่อันนั้นเราต้องปลดล็อกมาถึงจะใช้ได้มันจะเป็นเกราะแบบเต็มตัวเลยแบบเต็มที่อะ ลุยแบบ ถึงพริกถึงขิงอะสายได้ Enforcer ว่ากันง่ายๆนะ
วอเซอร์
Armor Specialist อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
อ่า ส่วน Technician อันต่อไป Technician มันจะเป็นแบบสายเทคนิคพิเศษ สายเทคนิคมันจะเป็นแบบสายผสมสายกลางๆอะ
อ่า แล้วเท่าที่ดู
แบบว่า
รูปก็เป็นพวกกับเจาะเซฟ ใช่ไหม
แบบประมาณว่า
ปลดล็อกกุญแจ
stealth ก็ได้ ลุยก็ได้ ประมาณเนี้ย
อืม
เออแต่ว่า มันกลางๆแต่ว่ามันไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งอะแต่ว่ามันทำได้ทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ได้เก่งหมดมันไม่ได้เก่งอะแต่มันทำได้หมดอะ เนี่ยมันมีป้อมเนี่ยป้อมช่วยยิงในกรณีที่แบบเกิดการปะทะเนี่ยมันมีป้อมช่วยยิงเห็นป่ะ
อืม
ป้อมมันทำนู่นทำนี่ได้เยอะ อ่ะแล้วส่วนแบบถ้าเล่น stealth ไอ้นี่ไอ้ technician ก็ทำได้มันจะมีสว่านพิเศษ สว่านแบบเจาะเงียบๆแบบให้คนรู้อะเจาะเงียบๆเจาะเร็ว restart ตัวเองอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์พิเศษ
เออ เข้าใจ
แล้วมันจะมี C4 มันจะมี C4 C4 มันจะแบบว่า เอาไประเบิดตู้เซฟเลยก็ได้มันจะเบิดตู้
เสียงเบาอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงระเบิดจะเสียงเบาเหรอ
เบาเหรอ ไม่ ระเบิดดังอยู่แล้ว C4 มันไม่เบาหรอกหมายถึงสว่านของ
เอา
technician เออ สว่านของ technician มันจะเบาแล้วมันจะเจาะเร็ว
โอ้นี่แล้วมีอีกอันหนึ่ง
เจาะเร็วอ่ะเข้าใจปะ
อีกอันหนึ่ง Ghost นี่น่าจะเป็นพวกสาย stealth แบบเต็มตัวแน่เลย
ใช่ Ghost นี่จะเป็นแบบพวกสาย stealth เต็มตัวใช่ไหม
ชิโนบิน่านี่ไง
มันจะเป็นแบบ สายหลบ แต่ว่า
Silent Killer
Ghost นี่ใช่ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะบูไม่ได้นะ แต่หลักๆคือ
อืม
stealth ส่วนถ้าเกิด
อืม
มันฉุกเฉินแบบต้องเกิดการปะทะ Ghost นี่มันก็สู้ได้แต่ว่า สู้ได้ระดับหนึ่ง คือมันจะมี skill dodge อะ skill หลบกระสุนน่ะ
อืม
เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดเนี่ย Silent Killer ถ้าเกิดการปะทะถ้าคนเล่นสาย Ghost มันต้องเล่นสายนี้ผสมด้วย สายสุดท้ายอะ
อืม
Fugitive ผสมมันจะมีพวก ที่มัน buff เกี่ยวกับปืนพกอะเนี่ย buff เป็นปืนคู่ buff แบบทุบตัวเองอะไรเงี้ยเกิดการปะทะอะไรเงี้ยเพราะไอ้พวกเล่นสาย stealth เกราะบางมันจะตายง่ายพวกแกมันจะตายง่ายอะ มันโดนแอะล่วงแล้วไม่นานก็
เอางี้
dead ว่ากันเถอะ
ถ้าเกิดพี่จะเล่นสายทั้งนี่ต้อง Enforcer
ถ้าพี่อาร์ตอยากบูเป็นแลมโบ้ภาค 5พี่อาร์ตต้อง Enforcer เลย
เออ
ไอตัวเนี้ยมันจะแบบ
อยากเล่นแบบแลมโบ้ไม่อยาก
บูโดยตรงอ่ะ
แต่มันอึดอัด เป็น Enforcer บวกอย่างเดียว มาลองอีกสักเกมหนึ่ง
ก็แล้วแต่เล่นนี้ก็ได้เพราะ
skill คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหม จะเล่นสายไหนก็เลือกผสมเอา
ส่วนสายสุดท้าย Fugitive มันจะเป็นสายพิเศษ มันจะเป็นสายที่แบบ
อืม
มันสามารถเอาแต่มันสายที่มันไม่ได้เก่งนะแต่มันเป็นสายที่สายพิเศษที่ว่ามันสามารถเอาไปผสมกับสายอื่นให้มันดีขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้าเราผสมเป็นอ่ะ
อืม
ถ้าเราผสมเป็นมันสายเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบ สายซับทำให้สายหลักของเราอ่ะมันดีขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจแสดงว่าสายหลักคือ
Fugitive
Mastermind Enforcer Technician Ghost ส่วนไอ้ Fugitive นี่ก็คือเอาไว้เสริมใช่ไหม
มันจะไว้เสริมแต่เราต้องผสมเป็นด้วยนะผสมเป็นแล้วมันจะดีขึ้นนะสายนั้นๆมันจะดีขึ้น
เออเออเข้าใจ
อย่างเช่นแท้ง อึดอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราผสมเป็นแท้งมันจะโหมันจะแบบยิ่งมาหาอึดเลยถ้าเราผสมถูกอ่ะ
อาจจะมีแบบ
มันขึ้นอยู่มัน
อาจจะมี skill ที่ช่วยเลือดเนี่ยอย่างเช่นเนี้ย
ไม่ใช่
Frenzy Frenzy อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย ถ้าอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังอยากจะเล่น
ใช่ไหม
Enforcer เงี้ย ยาผสมกับสาย Fugitive เป็นแบบ อันที่เป็นเผียแล้วเบา โบเวอร์ไอ้ที่ต่อยมวยอ่ะ
เออ
พี่อาร์ตอัพสายนี้ผสมไปด้วยพี่อาร์ตสามารถแบบว่า
อ้าวใส่ไปแล้ว
เข้าไปบู๊กับพวก Dozer ได้เลยอ่ะ
กดไปแล้วเฉยเลย
กดที่ขวา ถอดออกมาได้
ที่ขวาอ๋อมันผสมแล้วเก็บเอาคืนได้ตลอดเหรอ
ใช่ใช่เราเปลี่ยนแปลงสายได้ตลอด
อ๋อมันไม่ได้ อ๋อเอออย่างนี้ก็ดีเว้ย ไม่ต้องคือเข้าใจว่า
แต่ถ้าเป็นแต่ก่อน เสียตังค์นะถ้าจะ reset อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่มัน
อ๋อ แต่ก่อนคือถ้าเกิดจะรี
เราสามารถ
skill นี่คือเสียตังค์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้มันแบบเราสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดแล้วแต่เรา อุ้ย skill มันเยอะเนี่ยดูดิมันมีแบบโอ้โห ถ้าอธิบายวันนี้นะแม่ประมาณเที่ยงคืนพี่อาร์ตนอนยังอธิบายไม่จบเลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริงมัน อุ้ยมันสไตล์การเล่นมันเยอะ มันเยอะมากมันเยอะแบบ มันโคตรเยอะเห็นแค่นี้แต่ว่าคนมันเอาไปผสมมันจะมีเกี่ยวกับมันจะมีไอ้นี่มาเกี่ยวข้องด้วยพีคอาจารย์ออกมา กดออก
อ่ะออก แล้ว
ดูหัวข้อข้างล่างที่มันเขียนว่าพีคเด็กพีคเห็นป่ะ
อ่ะ พีเคฟ
ไอตัวนี้มันจะมี
เอ้ยใช่ พีคเด็ก
ตัวนี้ จะเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง กับสไตล์การเล่นนี่มันทำให้การเล่นของแต่ละคนมันยิ่งหลากหลายขึ้นอีก เนี่ยมันจะโอ้โหนี่มันเยอะมากพีคเนี่ย มันจะมีแต่ shield chief muscle armor rogue hitman ครก บางเนี่ยโจรเนี่ยสายโจรสายกุ๊กโอ้โหสาย
สายยากุซ่าด้วยเว้ยเฮ้ย
โอ้เหี้ยสารพัด
มี biker ด้วยเว้ย
เนี่ยมันจะ อธิบายไว้ ว่าพีคเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย เนี่ยอย่าอธิบายอย่าอธิบายให้สายหนึ่งอย่างเช่นไอ้สายยากุซ่าอย่างเงี้ย เนี่ยที่มันอธิบายเนี่ยไอ้ป่ะมันจะเขียนเอาไว้เลยนะเราก็ดูคือ สายยากุซ่าเนี่ย มันจะเก่งที่สุดต่อเมื่อเลือดเราต่ำกว่า 25% พอเลือดเราต่ำกว่า 25% อะพีคทั้งหมดจะทำงาน คือแบบมันจะ buff เกราะเพิ่มนู่นอุกแบบ เอาง่ายๆคือแม่งเป็นซูเปอร์แมนย่อยๆเลยอะ แต่ว่าเลือดต้องต่ำกว่า 25% นะคือใกล้ตายแล้วอะ
มันจะโหดตอนใกล้ตายว่างั้น
มันจะโหดกว่าไงมันจะแบบ มันจะเป็นซูเปอร์แมนน้องซูเปอร์แมนเลยอะ
กลาย คล้ายๆคล้ายๆกับไอ อะไรวะ
ถ้าเล่นสายบู๊ก็เล่น perk ยากุซ่าก็ได้เพราะว่าเราต้องบู๊ไงเพราะว่าเลือดต่ำ 25% นะโอ้โหมันจะโหด มาหาโหด <laughs> แต่อย่างผมตอนที่ผมเล่นสายเนี่ย glider เนี่ยสาย glider มันจะเป็นสายกลางๆประมาณว่าบู๊ก็ได้ stealth ก็ได้อะไรเงี้ยคือหลักๆคือแบบ เราแค่ฆ่าศัตรูอะฆ่าแบบไหนก็ได้ขอให้มันตายอะ เราจะได้เลือดมา regen
อ๋อ
แต่มันมีเงื่อนไขพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวผมเนี่ยถ้าเล่น perk ตัวเนี้ย มันจะใส่เกราะหนักๆไม่ได้ มันจะใส่ได้แค่สองชิ้นคือสูตรปกติไอ้สูตรอันแรก กับ เกราะเบาเกราะที่มันอยู่ในเสื้อสูตรไอ้มาที่ผมใส่เนี่ย
อืม
จะใส่ได้แค่นี้ถ้าผมไปใส่พวกเกราะอื่นนะที่ perk จะไม่ทำงานเลย perk ไม่ทำงาน อธิบายมันเมื่อยอะผมเจ็บคอด้วยพี่อาร์ต พี่อาร์ตต้องลงมาอ่านดูอะมันจะอธิบายไม่หมดแหละ
เออ
แต่ถ้าพี่อาร์ตเล่นสายแท้งนะพวกผมแนะนำพี่อาร์ตให้เล่น perk ตัวเนี้ย อาณาชินเนี่ย อันรองสุดท้ายใกล้ๆ biker
อืม อนา
ตัวเนี้ยมันจะเป็นสาย
คิส
ใช่
อืม
มันจะเป็น perk ที่ สำหรับแท้งโดยตรงเลยคือแบบ โอ้โหถ้า
คือตัดเลยว่างั้น
up ดีๆแล้วใช้ perk มันเกราะมันจะหนาแบบ โอ้โหเอาว่าแบบโดนจรวดจะไม่ตายว่างั้นเถอะ
อืมโหดจริง
เนี่ย สายเนี่ยเป็นสำหรับสายบู๊ โดยเฉพาะเลย แต่แกต้องซื้อ DLC อะ เออ
ไอ้สีแดงๆคือเราใช้ไม่ได้ว่างั้น
ไอ้สวยไอ้สายไบเกอร์มั้ง ใช่
อ๋อมันยังไม่มี DLC
สีแดงคือ เออมันจะเขียนเอาไว้เนี่ย
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละอ่า
เออ
โอเคเกมก็น่าสนใจอยู่90กว่าบาทตอนนี้
ถ้าพี่อาร์ตจะซื้อพี่อาร์ตก็ซื้อแบบ Game of the Year ไปเลยมันจะได้ DLC มาส่วนหนึ่งด้วยเกินครึ่งอ่ะ
จริงป่ะ
เออหรือพี่อาร์ตจะซื้อแบบ full pack ก็ได้นะ ซื้อ full pack แล้วก็ไปแจกมาแจกตูนแล้วก็มาเล่นด้วยกันสี่คนมันเดียว
จริงป่ะ
เออ
เออเว้ย พ่อผมทุ่มไว้แจกอีกอะ
<laughs> ก็แล้วแต่
ไปป่ะ ตอนนี้
แค่
จะ4 ทุ่มแล้วป่ะ เกมนี้นั้นเอาไว้เท่านี้ก่อน
4 ทุ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยว น้องตูนรอน้ำตาจะไหล
ไปไป
โอเคโอเค
น้ำมัน โอ้โห ไอ้โอนมา โอ้โหดีใจว่าได้ตู้เซฟเฮ้ย
ไป
มันได้ยากมากเลยนะพี่แกมันโคตรแรงเลยรู้ป่ะ
ย้ายไปเล่นโอวัตกัน
ตู้เซฟเนี่ย แรงๆเดี๋ยวค่อยมาเปิดโอ้เจ้า